I just can't let you go.
คุณณวัฒน์ อิสรไกรศีล งานเข้าไม่หยุดค่ะ ตำรวจจ่อเรียกสอบปมจัดประกวดมิสแกรนด์ค่ะ
No one likes being lied to.
24 กรกฎาคม 2564 พันตำรวจเอกชนะวรศิลป์ สุพนารักษ์ ผู้กำกับการสน.มักกะสัน เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาล สำนักงานเขตห้วยขวาง แจ้งดำเนินคดีกับผู้ถือลิขสิทธิ์การจัดประกวดมีสแกรนด์สมุทรสาคร 2021 ค่ะ กรณีกระทำลักษณะฝ่าฝืนประกาศกรุงเทพมหานคร เรื่องให้ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพทุกครั้งตลอดเวลาที่ออกนอกเคหสถานหรือสถานที่พำนัก ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อโควิดจากการประกวดดังกล่าวหลายรายค่ะ
I just need to clear my head.
หลังจากได้รับแจ้งความพนักงานก็ได้ทำการสอบปากคำพยานในกองประกวดในกลุ่มผู้เข้าประกวดที่ไม่ติดโควิดไปแล้วหลายคนค่ะ ส่วนคนที่ติดโควิดก็ยังไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องเรียกสอบปากคำในระยะนี้ค่ะ เพราะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของพนักงานสอบสวนด้วย และคดีนี้ค่ะเป็นคดีที่อัตราโทษไม่ได้สูงมากนัก ก็คงต้องดูตามข้อเท็จจริงไปก่อนค่ะ ส่วนกรณีนายณวัฒน์ อิสรไกรศีลในฐานะผู้จัดการประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์คงต้องรอให้หายขาดจากอาการป่วยโควิดและให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น ก็คงต้องมีการเรียกสอบปากคำเป็นลำดับต่อไปค่ะ
Focus, I can't forget.
และกับการสน.มักกะสันก็ยังกล่าวด้วยว่าเข้าจากขณะนี้เรื่องที่เกิดขึ้นกำลังเป็นกระแส แต่ตำรวจก็ต้องทำงานตามพยานหลักฐาน และคำนึงถึงความปลอดภัยเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ด้วย เพราะในช่วงเวลานี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อก็ยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear.